ค่ะพบกับชมพู่อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชม แม็กพร้อมยางชุดโปรโมชั่น 12,500 นะคะ ยาง Hero d a c เออไม่ใช่ค่ะ ยาง Hero R11 205 50 15 205 50 15 คู่กับแม็ก RPF1 นะคะ ขอบ 15 งาน KAYS นะคะ ราคานี้จบไป 12,500 แถมน็อตสี แถมจุ๊บสี มีจัดส่งปลายทางนะคะ จัดส่งปลายทางไม่บวกเพิ่ม ไม่บวกเพิ่มค่ะ นี่นะคะ มาเราจะมาติดสติกเกอร์ให้ลูกค้าชมนะคะ วันนี้ อันนี้ RPF1 ลูกค้าอยู่ภาคใต้ แกะกล่องใหม่กันเลย นี่นะคะ RPF1 ขอบ 15 ล้อ สีดำ นี่นะคะ ฝาตรงกลาง ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะแปะตรงนี้ แปะลงไปเลยค่ะ แปะลงไปไอตัวนี้เราก็จะไม่ลอกนะคะ ก็คือพอไปถึงมือลูกค้าลูกค้าก็สามารถลอกเองได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ